อาจารย์คะ
อืม
ตอนนี้เหมือนนักเรียนพอไหม
2 วันมาเนี่ย ฉันไม่ได้กินดีๆ ไม่ได้นอนดีๆเลย ความรู้สึกคือ เหนื่อยนิดหน่อย
ฉันเข้าใจค่ะประธานลู่คุณพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนเสร็จแล้วค่อยบอกฉันว่าประธานเจิ้งชอบอะไรกันแน่ดีไหมคะ
อืม แล้วจะมีของหวานให้กินไหม
คุณอยากจะกินของหวานอีก
ดูเหมือนฉันจะได้ยินความรำคาญจากน้ำเสียงของเธอด้วยนะ มีความรำคาญบ้างไหม
ไม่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 มีค่ะ ฮะฉันหมายถึงอีกเดี๋ยวจะทำให้ค่ะ
<laughs> งั้นก็ดีแล้ว อาหารของเธอวันนี้ สำหรับฉันแล้วอะนะ สมบูรณ์แบบ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรคะ
เธอเรียกฉันมาชิมอาหารถือว่าเธอโกง
หืม
นี่เหมือนกับเธอเรียกครูที่จะออกข้อสอบมาติวให้ก่อนสอบน่ะถูกไหม ครูที่จะออกข้อสอบไม่มีใครเข้าใจแม่ฉันมากกว่าฉันหรอก
แต่ว่าอาจารย์ลู่คะ ถ้าคุณไม่สอนฉัน ฉันคงแพ้การคัดเลือกแน่ๆถ้าฉันแพ้การคัดเลือกแล้ว ก็คงต้องถูกอาจารย์อีกดขี่ต่อไป ไม่แน่อาจจะถูกบีบให้ลาออกก็ได้ ล้มครั้งนี้ก็จะลุกขึ้นมาไม่ได้อีก เชฟหญิงตัวน้อยๆนี้ต้องถูกตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแบบเนี้ย ทนได้เหรอทนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ช่วยต้องช่วยสิ ในเมื่อเธอเป็นนักเรียนก็ต้องทำท่าทีแบบนักเรียนสิ
อืม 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 อาจารย์คะ
อืม
อืม ตอนนี้เหมือนนักเรียนพอไหม
ช่วยออกห่างจากอาจารย์หน่อยได้ไหม
อืม ได้ค่ะอาจารย์
แบบนั้นก็ห่างไป งั้นรินไวน์ให้ฉันสักขวดหนึ่งสิ
อืม
หมายถึงแก้วหนึ่งก็พอ ไวน์อะไรก็ได้ อืม โอ้พอละ
อืม อืมอืม
อืมหอมมาก
อืม
เดี๋ยวเธอ
คุณยังต้องการบริการอะไรอีกไหมคะหืม
ฉันว่าพอแล้วล่ะ
ฉันก็ว่างั้น
เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ
ดีค่ะ คุณบอกว่าอาหารของฉันไม่สมบูรณ์แบบ เพราะจัดจานไม่ประณีตหรือว่ารสชาติยังไม่ดีพอเหรอคะ
ความหมายของความไม่สมบูรณ์ของฉันก็คือเพราะว่าอาหารของเธอเหล่านี้น่ะมันสมบูรณ์แบบเกินไปสีรสกลิ่นดีไปหมด เปลี่ยนคำอธิบายกันแล้วกันนะมันเหมือนกับมาตรฐานของโรงแรม มิชลินเลย
แบบนั้นไม่ดีเหรอคะ ฉันคิดว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จแบบประธานเจิ้งน่าจะต้องการรสชาติอาหารที่สมบูรณ์แบบ
แต่ว่าบนโลกนี้น่ะ ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรอกนะ ฉัน แม่ฉันน่ะหย่ากับพ่อฉันตั้งแต่ฉันยังเด็ก <laughs> แล้วพ่อฉันไม่ได้ให้เงินพวกเราแม้แต่แดงเดียวเขาทิ้งเราไป แม่ฉันจึงใช้เงินเก็บทั้งหมด เริ่มสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งขึ้น ค่อยๆก้าวไป จนกระทั่งสร้างเป็นเจิ้งหงกรุ๊ป มาจนถึงวันนี้ ใช้เวลาไปหลายปี แม่ถึงทำให้เจิ้งหงกรุ๊ปประสบความสำเร็จได้ เพราะงั้นในสายตาคนนอกจะมองว่าแม่น่ะเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งแต่ว่า จริงๆแล้วน่ะ ไม่มีใครเข้าใจถึงความยากลำบากที่อยู่เบื้องหลังของแม่ได้แม่มาจากไม่มีอะไรจนรุ่งเรือง แม่ยอมลำบาก เพื่อจะได้พบกับความสำเร็จ แม่เคยตกต่ำมาก่อน เคยเจ็บปวดมาก่อน ชีวิตคนเราเน่ะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก
ไม่คิดว่าแม่คุณจะเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาด้วย
ต่อให้ทำอาหารที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าไม่มีรสชาติที่สัมผัสได้ถึงจิตใจของคนจริงๆก็จะสูญเสียความหมายของมัน
เหมือนฉันจะเข้าใจแล้วค่ะ
โอเคอาจารย์สอนได้แค่นี้ล่ะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของนักเรียนแล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จ
ขอให้ฉันประสบความสำเร็จค่ะ
ฉันอิ่มแล้วให้ฉันไปส่งนะเป็นทางผ่านพอดี ผู้จัดการเฉิง
ประธานลู่ เพิ่งกลับมาเหรอครับ
บังเอิญจังนะ เราเจอกันที่นี่อีกแล้ว
ตอนนี้คุณซื้อกับข้าวเองทุกวันเลยนะครับ
<laughs> อืม มาหากู้เซิ่งหนานเหรอ
อ๋อครับ
เธอไม่อยู่บ้าน
ฮะ
เธอออกไปแล้วตั้งแต่เช้า เธอสะพายเป้ใบใหญ่ออกไปด้วยอะนะ ไปชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่กลับง่ายๆหรอก อย่ารอเลยส่วนไอ้เนี่ยฉันจะเก็บไว้ให้เธอเอง
เออประธานลู่
พี่จือเชียน
เซิ่งหนาน
เอ้าเฮ้ย
พี่มาทำอะไร
โอ้โห
เธอไม่ได้ไปข้างนอกเหรอ
เขินเลย
ไปข้างนอกเหรอเปล่านี่โรงแรมเปลี่ยนวันหยุดฉันก็เลยอยู่บ้านทั้งวันใครบอกมา
ฮะ
อืม อืม
เย้
อายุปูนนี้แล้วคุณยังเล่นเป็นเด็กอยู่อีก
อ๋อฉันดูผิดเนอะเมื่อเช้านี้ฉันเห็นคนคนหนึ่งรูปร่างเหมือนกับเธอสะพายเป้ใบใหญ่เดินจากทางนั้นไปทางนี้อ่ะ
โธ่เออนั่นมันลุงจาง ลุงจางใส่อันนี้ด้วยเหรอคะ
อืม
ฮะปกติที่ไหน
เออ
งั้น
เออ
ขึ้นไปก่อนเถอะฉันจะไปซื้อน้ำส้มสายชู
ฉัน อืม
นายขึ้นไปก่อนเลยนะ ฉันก็จะเข้าไปนะ แม่ดันกลับมาซะได้ เฮ้ย ช่วยแฮปสะดุด เกือบไป อืม เธอดูให้ดีนะ
ฉันจะตัดให้พวกคุณนะ
ประธานลู่ ถึงคุณจะเป็นเจ้านายผมแต่ที่นี่ไม่ใช่จือจริง
อืมนายอยากจะพูดอะไร
เซิ่งหนานเป็นเพื่อนเล่นกับผมตั้งแต่เด็กเหมือนเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
นั่นมันผ่านมาแล้ว อนาคตของเซิ่งหนานมีแค่ฉันคนเดียว
คุณจะอยู่ข้างบ้านเซิ่งหนานตลอดไปเลยเหรอ
ไม่ว่าอย่างไงถ้าฉันยังอยู่ นายก็ต้องตกกระป๋อง
อืม อืม
อืม
อืม อืม พวกคุณสองคนเนี่ย ปิ๊งกันเหรอ
อืมอ๋อ กินเถอะ
เออ อืม
อืม อุ้ยเลอะ ปากเลอะเฮ้ย ไม่ทันมัน
<laughs>
ขอโทษมีของส่วนตัว
หืม
<laughs> อ่ะเช็ดให้อุ๊ยไม่ทันเกลียไปซะละนิดนึงก็ยังดี
เดี๋ยว
อร่อย ไม่มีอะไรจ้า
ไม่มีอะไร ไม่มี
เออ พวกคุณไม่กินกันเหรอ
เดี๋ยวกินจ้า
กินสิ มากินชิ้นนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ ทำอะไรอ่ะ
เราเล็งแค่ก้อนเดียวกันอยู่
อือฮึ
แต่ฉันชอบชิ้นที่เธอตัดให้ชิ้นนี้นะ กินเค้กต้องใช้ส้อมด้วยเหรอ ฉันโตเมืองนอกยังใช้มือเลย
เนี่ย
ต้องกินคำใหญ่ๆ
อุ้ย
คำใหญ่ๆ
ได้ดิคำใหญ่ฉันก็กินเป็น
เฮ้ย
หมด